ด้านของยาดาครับลูกสาวของจ่าชุม เสรงเนี่ยออกมาชี้แจงบอกว่าคลิปที่เห็นเนี่ยมันคือคลิปเก่านะนี่ฮะตนเองเป็นลูกสาวของทหารที่อยู่ในคลิปนี่แหละที่ทหารไทยมีการประจันหน้ากันนี่แล้วหลังจากนั้นหลังจากที่ชี้แจงเสร็จแปะ QR Code ต่อรับบริจาคช่วยเหลือค่าใช้จ่ายและก็สวัสดิการพื้นฐานของคุณพ่อด้วยอ่ะไปดูกันหน่อยละกันนะฮะจากกรณีที่ต้องบอกว่าเป็นคลิปหวิดปะทะเดือดของทหารไทยทหารเขมรพื้นที่ช่องอานม้าล่าสุดเพจมังกรซ่อนตัวนำโพสต์ของยาดาครับเป็นลูกสาวแท้ๆของจ่าคนนี้ชุม เสรงเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นทหารเขมรที่ปรากฏภาพถือปืนแล้วก็กำระเบิดขู่ทหารไทยด้วยเอามาเผยแพร่ในโลกออนไลน์ออกมาชี้แจงบอกคลิปที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็เป็นพ่อของเธอเองมีปากเสียงกับทหารไทยบริเวณช่องอานม้าเป็นเหตุการณ์ 23 กรกฎาคมยืนยันว่ามันเป็นเหตุการณ์เก่าเลยนะไม่ใช่เหตุการณ์ปัจจุบันอย่างที่โซเชียลมีเดียของไทยบางคนเอาไปบิดเบือนบอกว่ามันถ่ายวันที่ 19 คือวันนี้หรือบางคนบอกถ่ายเมื่อวานตอนเย็นด้วยเธอเองก็ชี้แจงผ่าน Facebook ส่วนตัว มีการปะทะกันอย่างรุนแรงนี่คือวิดีโอวันที่ 23 กรกฎาคมซึ่งฝ่ายไทยเป็นผู้ถ่ายแล้วก็ทำกล้องตกไว้จำนวนมากอันนี้ยาดาบอกนะฝ่ายเราเก็บได้หลายตัวแล้วก็พบภาพถ่ายวิดีโออยู่นั้นในนั้นวันนั้นมีเหตุทหารฝ่ายไทยเหยียบกับระเบิดจนได้รับบาดเจ็บขาขาดอันนี้เป็นเหตุการณ์จริงกองกำลังแนวหน้าพื้นที่ของจังหวัดพระวิหารชุม เสรงพ่อผู้กล้าหาญยืนหยัดเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินของเราหลังจากคลิปปะทะคารมกันระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชาถูกโพสต์ไปไม่นานคนจำนวนมากต้องการติดต่อพ่อของเธอโดยตรงเธอก็เลยบอกแบบนี้ครับพี่น้องหลายคนอยากติดต่อพ่อของฉันโดยตรงแต่ตอนนี้ท่านอยู่ในป่าไม่มีทีถึงจะเปิด Wi-Fi ได้ตอนนี้ท่านก็เตรียมพร้อมตลอด 24 ชั่วโมงแถมเดือนนี้มันเป็นฤดูหนาวด้วยนี่เข้าเรื่องแล้วนะ พ่อของฉันลำบากมากค่ะด้วยความเป็นห่วงพ่อและภารกิจที่หนักหน่วงยาดาก็เลยโพสต์ QR Code สำหรับรับเงินบริจาคเพื่อช่วยเหลือค่าใช้จ่ายนี้แล้วก็สวัสดิการพื้นฐานของคุณพ่อหลังจากที่โพสต์ QR Code อันนี้เสร็จชาวกัมพูชาจำนวนมากก็บริจาคเงินให้คุณพ่อของเธออย่างต่อเนื่องเลยนะเป็นขวัญกำลังใจในการสนับสนุนจากประชาชนต่อทหารผู้ปฏิบัติหน้าที่แนวหน้าเธอก็เลยโพสต์ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ช่วยเหลืออย่างไม่ขาดสายอย่างจริงใจด้วยนี่ฮะก็เรียกว่าเอาช่องทางนี้เอามาใช้ในการบอกข้อมูลว่ามันเป็นคลิปเก่านะแต่ตอนนี้พ่อฉันอยู่แนวหน้าอยู่นี่ก็ยังไงก็ช่วยกันบริจาคได้แปะ QR Code เลย